สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมาวันนี้มาพบผมเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเลาะ คลอง จะไล่ไปตั้งแต่ เขาย้อย ไปถึงราชบุรีเลยครับ เดี๋ยว แวะดูคลองนี้ครับ มารอชมกันครับว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหรือเปล่า ท่านผู้ชมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเลาะดูเลยครับท่านผู้ชม ตรงไหนน่ายืนดูก็เดี๋ยวจะยืนดูสักพักถ้าไม่มีก็ย้ายไปเรื่อยๆครับ วันนี้ ขาเลาะครับวันนี้โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปรอชมกันเลย โดนไหมเอ่ย โดนครับท่านผู้ชมโดน โดนดิปลาเกลือ โอ้โห โดนดิ ปลาเกลือปลาเกลือ นี่ครับปลาเกลือมาแล้ว นี่ครับปลาเกลือ นี่ ใส่ปลาเกลือครับ รอดตายแล้วครับท่านผู้ชม เข้ากลางตัวพอดีเลย โอเคครับเก็บปลาก่อน โดนไหมเอ่ย โดนครับท่านผู้ชมโดนโดน ไอ้เกลืออีกแล้ว ไอ้เกลืออีกแล้ว อีกอีก นี่ครับท่านผู้ชม ใส่เกลือ ใส่เกลือท่านผู้ชมนี่ ใส่เกลือ ตัวน้อย สามนิ้วใส่แดดเดียวครับ โคตรเปรี้ยวเลย เปรี้ยวจัดเลย โดนครับท่านผู้ชมโดนครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาเกลือครับปลาเกลือมาอีกแล้วครับปลาเกลือตัวที่สามครับ โดนครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม แดดเดียวครับแดดเดียว จ้องตั้งนาน นี่ครับท่านผู้ชมนี่ แดดเดียวตัวที่สี่ครับ <laughs> ใส่ใส่เกลือครับท่านผู้ชม โอเคเก็บปลาเลยครับ ยิงลอดราวเล็กครับท่านผู้ชม มันเป็นคลองปูนครับลูกดอกผมหัวทู่หมดเลย ต้องย่องครับปลาเปรียวมาก มันเห็นคือมันไปเลยครับต้องย่อง โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว ย่องย่องครับต้องย่อง ย่องอย่างเดียว ใส่เกลือท่านผู้ชมใส่เกลือ เอ้า ปลาทูท่านผู้ชม <laughs> ปลาทูท่านผู้ชม เดี๋ยว สองตัวเลยครับท่านผู้ชม นี่ปลาทูครับ <laughs> โดไฟใส่เกลือครับร้อยสอง โอเค เก็บปลาเลยครับ โดนแล้วท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว ยิงลอดช่องครับท่านผู้ชม นี่ครับลอดช่องนี้ครับลอดช่องเล็กๆนี่ครับนี่นี่ช่องข้างล่างเลยครับ ผมจะลากปลาขึ้นมาครับท่านผู้ชม ผมจะลากปลาขึ้นมา ยิงลอดช่องครับท่านผู้ชมเอาติด ติดอะไรวะ เดี๋ยววะ ติดอะไรวะ เออ ติดถุงนี่ครับใส่แดดเดียวอีกแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับนี่แดดเดียวยิงลอดช่องข้างล่างนี่ครับ มันเป็นราวสะพานเอ้ยเป็นราว ข้างถนนครับนี่ ราวไปนู่นแล้วของที่อยู่ ยาวเลยครับของแต่ไซส์เล็กนี่เยอะมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บเป็นทำแดดเดียวเลยกว่าครับโอเคครับผม เก็บปลาเลย โดนไหมเอ่ย ลอดช่องอ่ะ ไม่น่าโดนเลย เอ้าโดนเฉยนึกว่าไม่โดน นึกว่าไม่โดนครับยิงช่องเล็กๆโดนเฉย นี่ครับโอ้ยใส่เกลือครับผม เข้าเต็มเต็ม ยิงลอดช่องเล็กๆราวสะพาน ราวข้างถนนไม่ใช่ราวสะพาน โอเคเก็บปลาครับ เจอตัวแล้วท่านผู้ชมต้องย่องครับท่านผู้ชมต้องย่อง เออโดนครับท่านผู้ชมโดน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 
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ ใส่เกลือ โดนโดนโดนอีกแล้ว ใส่เกลือ
ไม่ใหญ่หรอ
มันไม่ใหญ่
อ่านี่ เห็นไหม
ใส่เกลือใส่แดดเดียวครับ
เออ ใหญ่เล็ก เนี่ยตัวนี้น่าจะใหญ่เนี่ย
ใส่เกลือ ใส่แดดเดียวครับ
ถ้าลงไปถ้าลงไปทอดแห่นี่เทียบเลยนะแบบนั้นอ่ะ
ฮะ
ลูกนั้นอ่ะเยอะเลยอ่ะ
ใส่ใส่เกลือเนี่ย
อืม
โดนไม่หรอ โอ้ เริ่มจะเป็นไปทั่วแล้วเนี่ย อยู่คาที่เลยครับท่านผู้ชมปักคาที่เลย ดิ้นไม่ได้เลยลูกดอกผมก็ติดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับดู ดูครับดู ลูกดอกก็ปักนึงครับ นี่ครับ อืม ปลายปืนครับป่าก็ติดลูกดอกก็ติด ลูกดอกปักปักปูนอยู่เลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาขึ้นกัน อย่าหัวแตกเลยน้อง เรียบร้อย ช่อนน้อยครับ โอ้โห ขึ้นมาดูก็ โดนนะดิ เรือละ ฟุกเฉยมันเล็กเกินครับแต่ฟุกโดนเฉยเลย โดนเฉยเลย โดนเฉยเลย นี่ครับ ไซ ช่อนแดดเดียวครับท่านผู้ชม ช่อนไซส์แดดเดียว นี่ครับ เข้าเข้าคอพอดี ชักเลยไม่เถียง โอเคครับเก็บปลาเลยเก็บปลาเลยกำลังบ้าปลาแดดเดียวอยู่ครับ โดนครับท่านผู้ชมปลาสลิดครับ โอ้ยปลาสลิด สลิดสวยๆครับ นี่ครับปลาสลิดครับ ของข้างถนนครับท่านผู้ชมโอเคเก็บปลาเลยครับ โดนครับท่านผู้ชมโดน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  โดนครับท่านผู้ชมโดน โอ้ย นี่ครับ นี่เลย เออ นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์แดดเดียวไซส์เกลือครับ โดนเรียบร้อยไม่เหลือโอเคครับ แดดเดียว ใส่เกลือท่านผู้ชม เรียบร้อยไหมเอ่ย โดนครับโดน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  โดนครับโดนเข้าปลาไปแล้วเข้าปลาโดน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  โดนโดนโดน ใส่เกลือครับใส่เกลือ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม ใส่เกลือ เรียบร้อย โอเคครับเก็บปลาเลยแล้วลุยกันต่อ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ หยุดยิงปลาครับ เจอของดีครับท่านผู้ชม เจอของดีครับ ข้างถนนเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเมื่อกี้จ้องยิงปลานิล ใส่เกลือครับสามนิ้ว แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับเจอของดี เจอหอยครับเดี๋ยวงมหอยกันครับท่านผู้ชม ไปดูลูกหอยครับ เจอลูกใหญ่มากครับท่านผู้ชม หอยครับโอ้โห หอยขมครับท่านผู้ชม หอยขมหอยขม นี่ครับหอยจุ๊บหอยจุ๊บ โอ้โหอ้วนๆเลยครับท่านผู้ชม เยอะมาก นี่ครับ หอยจุ๊บเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม เต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชมเลย โอ้โหเพียบเลยอะ น่าจะอยู่นานนะไปขี้ตะไคร่เลยขี้ตะไคร่เกาะมันอะ เยอะมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลงเก็บหอยครับ ไป โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ ได้มา แกงหนึ่งครับ เก็บเอาแค่แกงเดียวพอครับนี่ หอยหอยจุ๊บ โห นี่ครับ หอยจุ๊บครับ เก็บเอาข้างตะลิ่งเลยครับไม่ได้ลงน้ำนะครับไม่ได้เปียกเลยครับที่แรกผมนึกว่าจะได้ลงน้ำเปียกแค่แค่นะเปียกแต่แค่อย่างเดียว ได้หม้อหนึ่งอยู่ครับได้หม้อหนึ่งอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ <laughs> ผมไปเก็บเอาอยู่บนขอนไม้นะครับกระโดดข้ามไป ยืนบนขอนไม้แล้วมือลูบเอาครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้หม้อหนึ่งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย นี่ครับนี่อีกหนึ่งถุง ของดี ของดีครับท่านผู้ชม นี่ ของดีครับนี่ โอ้ ได้แกงหนึ่งครับ แช่ไปก่อนครับให้มันคายดินครับท่านผู้ชม เอากินทุ่ง นี่ครับท่านผู้ชม นี่ หอยหอย โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่เลยคือผลงานของวันนี้ครับ ไซส์แดดเดียวทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ได้ปลาสลิดมาอีกสามตัวครับสลิดไซส์สวยครับท่านผู้ชม ปลานิลเนี่ยถ้าตัวใหญ่เนี่ยฮะโอ้โหตกหลายโลครับนี่มันเป็นไซส์แดดเดียวครับ ไซส์ก็ สามนิ้วสามนิ้วครับสามนิ้วสองนิ้วครับท่านผู้ชม นี่ครับไซส์แดดเดียวครับไซส์เกลือครับกาว่ามาตากแดดครับท่านผู้ชม วันนี้ไก่ ไปเก็บไซส์เกลือ เลาะเก็บไซส์เกลือแท้ๆครับวันนี้ ตัวใหญ่ไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม เจอแต่ปลาสลิดนี่นะครับดำปีเลยปลาสลิด ไซส์สวยครับแล้วช่อนน้อยครับ ใหญ่กว่าที่โป่งนิดนึงครับท่านผู้ชม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ